เดี๋ยวนะ มีคนพูดถึงแต่ไอเทมนี้เยอะมาก คนรีวิวเยอะมาก เขาบอกว่าเป็นที่สุดคู่จิ้น สองพันยี่สิบสาม BabyBright Day and Night Mela Bright Set Chuti พารีวิวจะพลาดได้ไงคะ มาต้องลองแล้วค่ะ จัดจ้า
ทา day cream สีขาวก่อนนะคะ แล้วคืนนี้เราค่อยทาเซรั่มนะหน้าใสตอนกลางคืน ครีมข้นอย่างนี้นะคะทุกคนสีขาวจะเป็น day
ซื้อปุ๊บใช้เลยจ้าไม่เห่อะเลยค่ะ ใช้วันแรกเริ่มเลย ใช้ day cream อย่างแรกเลยค่ะ ทาฝ้า
น้อง day cream ตัวนี้นะคะ มี uv protect ให้เราด้วยนะ
วันแรกจะวุ่นๆนิดๆ มีเด็กๆมาบ้านด้วย
อุปสรรคในการรีวิวค่ะทุกคน
เด็กๆหลับแล้วเราก็มาประทินผิวก่อนนอนนะคะ ด้วยน้องเซรั่มตัวนี้หน้าใสความรู้สึกแรกที่ใช้นะคะ มันเหมือนแบบผิวสักๆเหมือนดึงเซลล์ผิวตายแบบให้หลุดออกมาค่ะทุกคนแล้วน้องก็มีความซึมไวไม่แสบนะ ใช้ไปสักพักกับเพื่อนๆจะรู้สึกว่าหน้าเด้งขึ้นใสขึ้นนะคะ ด้วยความที่เขามี bearberry ที่เป็นตัวช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสความพยายามที่อยากลองก็ยังไม่หมดค่ะ วันที่ สอง ก็ยังคงใช้น้องครีมทาฝ้าตอนเช้า day cream อยู่ค่ะ น้องมีวิตามิน บี สาม แล้วก็วิตามิน E มีตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ รวมถึงยังมี uv protect ให้ด้วยจะบอกว่าอย่าตกใจว่าทาทำไมทาเยอะขนาดนี้คือทุกคนด้วยความที่น้องอ่ะมีสีค่อนข้างขาวและทาไปแป๊บเดียวเกลี่ยง่ายนะเหมือนจะดูหนาแต่เกลี่ยง่ายมากแล้วก็น้องซึมไวมากแล้วก็ทาแล้วหน้าไม่เทาทุกคนช่วยปรับหน้าให้ bright ขึ้นจริงๆ แล้วยิ่งใช้เซรั่มบำรุงก่อนนอนด้วยนะคะทุกคนพอตื่นมาทุกคนจะมี feel แบบนี้ได้เลย
คือตื่นเช้ามาทุกคนหน้ามันจะนิ่มขึ้นแล้วพอเราลงตัวนี้ปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยจากที่มันติดหนืดหรือว่าเป็นร่องเป็นไม่ใช่ร่องเป็นขุยเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นแล้วมันก็จะดู smooth ขึ้น
แต่ความอยากลองของแป้งก็ยังไม่หมด ถ้าแป้งลงรองพื้นไปด้วยล่ะหน้าจะออกมาเป็นแบบไหน คือมันเรียบเนียนทุกคนแล้วก็ดู bright ขึ้น ก็ไม่แย่ทีเดียวนะ
อันเนี้ยใครสามสิบ up หรือสามสิบกำลังสามสิบใช้ได้ดีเลย มันจะเป็นวัยที่แบบว่าสภาพผิวหน้า หรือสภาพร่างกายอ่ะมันกำลังปรับตัว Chuti พาสวยไปตามกันนะคะทุกคน chutinanzieisallaround แล้วค่อยติดตามนะว่ารอบหน้าแป้งจะเอาอะไรมารีวิวอีก รับรองว่ามีประโยชน์ แล้วก็สามารถไปปรับใช้ได้ทันที แนะนำคนต่อได้นะทุกคนได้บุญด้วย ลองดูนะคะ บ๊ายบาย chutinanzieisallaround
ใครใช้แล้วเป็นยังไง มาเม้มบอกได้นะ